วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง dark ๆของสิ่งหนึ่งที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆแต่ละคนต้องเคยประสบกันมาดีกว่า แล้วบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องประสบกันไปจนถึงวันตายเลยก็ได้ นั่นก็คือการไดเอทนะครับ ที่มองเผินๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีทำไปเพื่อสุขภาพบางคนก็อยากจะมีหน้าตาที่หล่อที่สวยใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่าเราเราทั้งหลายเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อแล้วก็ทาสของเครื่องมืออะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ที่เขานะครับได้สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้พวกเราได้เสียตังค์ไม่ว่าจะแง่ใดแง่ไหนก็ตามนะครับ คือเคยได้ยินคำนี้ไหมแบบกินผักสิจะได้ผอมๆออกกำลังกายสิจะได้ดูดี หรือว่าลองมาใช้วิธีไดเอทแบบคีโตวีแกนดูลดน้ำหนักได้ชัวร์จนกระทั่งถึงเรื่องที่ไม่คาดอย่างเช่นส่งเสริมให้คนมองว่าคนอ้วนนะครับก็เป็นคนที่สละสลวยเหมือนกัน ไม่ว่าหุ่นยังไงสีผิวอะไรคนเราก็เป็นคนครับไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่อง dark ๆแฝงแบบที่เราไม่รู้ตัวนะ ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อนๆได้ฟังกันเองครับ กับประวัติศาสตร์ dark ๆที่ไม่น่าจะมีสอนกันในห้องเรียนของการไดเอทนะครับ ที่ถ้าหากใครคิดว่าตนเองเป็นชาว dark และอยากรู้เรื่องราวเบิกเนตรแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเค กับความคิดที่ว่าเมื่อไหร่กันเนาะที่มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยเริ่มมองว่าการที่มีร่างกายแบบไหนเนาะมันถึงเป็นร่างกายแบบเทพที่คนควรจะมี หรือว่าร่างกายแบบไหนมันจะดูและเป็นขี้ครอกสังคมไม่ยอมรับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าแอร์ตอบไม่ได้ครับว่าเขาเริ่มมาเมื่อไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้มีบันทึกเอาไว้ แต่ถ้าว่ามันจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่เราน่าจะเคยได้ยินกันมา แล้วก็มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานมาก นั่นก็คือคำว่าไดเอทนะครับที่มันได้ถูกคิดค้นมาโดยชาวกรีกเมื่อกว่า สามพัน ปีที่แล้วนู่น ที่คนกรีกนะครับก็จะเรียกคำนี้ว่า dieta ซึ่งมันจะมีความหมายไม่ใช่เกี่ยวกับการลดความอ้วนอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะมีความหมายถึงอะไรทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่มแล้วก็การออกกำลังกาย ซึ่งได้ทำให้ชีวิตของเรามี balance แล้วก็ร่างกายเติบโตขึ้นมาสวยงามนะครับ เพราะว่าชาวกรีกนะเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับรูปร่างร่างกายแล้วก็การออกกำลังกายมากครับ สังเกตได้จากรูปปั้นต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะก็จะมีกล้ามเป็นมัดๆเลย แต่ถ้าหากเป็นผู้หญิงนะครับก็จะเป็นรูปปั้นที่เธอเนี่ยมีนวลมีเนื้อจ้ำม่ำหน่อยนิดๆครับ คือไม่ใช่ผอมแห้งกระหร่องอะไรแบบนางแบบยุคนี้นั่นเอง หรือแม้กระทั่งเทพวีนัสนะครับที่ชาวกรีกเองเนี่ยได้ยกย่องให้เธอเป็นเทพแห่งความงามและเทพแห่งความสวยขนาดที่ว่าหญิงหลายๆคนต้องเอาเธอมาเป็นต้นแบบเลย รูปปั้นของเจ้าแม่วีนัสนะครับเธอก็ยังดูมีน้ำมีนวลเล็กๆเลย ซึ่งเหตุผลเรื่องความจ้ำม่ำเองเนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังลึกๆนะครับนั่นก็คือเหตุผลเรื่องราวของการโอบจมะแล้วก็ปั๊มลูกขึ้นมานั่นแหละ เพราะว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้นะครับมันจะเหมือนเป็นสันดานดิบที่มีอยู่ในมนุษย์แต่ละคนเลย เพราะว่าเราแต่ละคนก็เกิดขึ้นมาเพื่อเป้าหมายจะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับผู้ชายเนี่ยก็มักจะมองเสาะหาว่าผู้หญิงคนไหนนะครับเธอจะสามารถคลอดลูกออกมาได้เยอะนั่นเอง โดยในการดูสมัยก่อนเนี่ยก็จะมองว่าคนไหนกินเยอะแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์พอที่จะมีนมมีเต้ามามอบให้แก่ลูกนะครับเหล่าผู้บ่าวเนี่ยก็จะรู้สึกเสน่หากับผู้หญิงผู้นั้นมากครับ หรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มักจะมองหาเพศผู้ที่จะมาเป็นผู้ปกป้องนะครับ ดังนั้นเองรูปร่างของผู้ชายในอุดมคติสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะต้องดูแข็งแกร่งมีกล้ามเนื้อเหมาะสำหรับที่จะปกป้องผู้หญิงทำให้พวกเธอมีกินได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะ คือจากการที่หากล้ามตุงๆก็อาจจะเปลี่ยนไปหาพวกคนที่มีซุปเปอร์คาร์หรือกระเป๋าตังตุงๆมาแทนนะครับ ที่ก็ได้เหตุผลเช่นเดิมครับ หญิงหญิงเหล่านี้เนี่ยก็ต้องการให้มีใครมาดูแลจนกระทั่งเธออยู่รอดสบายไปถึงตอนตายไงก็เอาเป็นว่าไอ้แนวคิดเรื่องนี้นะครับมันก็เลยได้ทำให้เรื่องผู้หญิงดูมีน้ำมีนวลเนี่ยมันรู้สึกสวยขึ้นมาในยุคนั้นนั่นเอง แล้วไอ้เรื่องราวการที่ผู้หญิงดูท้วมๆมีน้ำมีนวลเนี่ยมันก็ได้อยู่คู่กับมนุษยชาติเรามากว่าอีกหลายพันปีเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงยุคที่พีคๆที่สุดก็คือประมาณปลายปี หนึ่งพันแปดร้อย นั่นแหละที่ในตอนนั้นนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Gibson Girl เกิดขึ้นมาครับหรือว่าผู้หญิงของบักกิบสันนั่นแหละคือมันจะเป็นรูปภาพของผู้หญิงสาวสวยในสมัยก่อนเลยนะครับที่แบบตัวสูงยาวเอวคอดแต่ว่าเนื้อหนังเธอเนี่ยดูมีน้ำมีนวลแล้วก็ยังดูกระปรี้กระเป๋าอีกด้วยโดยในทุกครั้งที่เธอได้เปิดตัวออกมานะครับมันก็จะเป็นภาพของเธอที่กำลังปั่นจักรยานหรือว่าเล่นกีฬาอะไรอยู่ทำให้ผู้ชายคนไหนเห็นนะครับก็ต้องหลงรักเลยหรือว่าหญิงคนไหนที่เห็น Gibson Girl เหล่านี้นะครับก็อยากจะให้ Gibson Girl มันเป็นต้นแบบของพวกเธอครับแต่มันติดอยู่ประเด็นที่ว่า Gibson Girl เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริงๆไงเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพวาดฮะที่ได้ถูกรังสรรค์ขึ้นมาโดยชายที่มีชื่อว่าชาร์ลส์กิบสันซึ่งเขาเป็นนักวาดภาพประกอบหนังสือแล้วก็ได้เริ่มเขียนภาพผู้หญิงเหล่านี้ขึ้นมาเป็นหญิงจากในอุดมคติของเขานะครับแต่พอมันออกพิมพ์ไปสู่สายตาคนภายนอกเนี่ยคนเขาก็เริ่มชอบครับแล้วก็อยากจะมาเป็นแบบผู้หญิงคนนี้จนมันก็เกือบจะนำพามนุษยชาติของเรานะครับมาสู่คำว่าไดเอทลดน้ำหนักแล้วครับ แต่ทว่ามันก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญของโลกเหตุการณ์หนึ่งเข้ามาหยุดเรื่องราวนี้เอาไว้ก่อนครับคือโลกเราในตอนนั้นเนี่ยมันมีสงครามโลกยังไงล่ะที่ไอ้เรื่องของสงครามโลกนี้นะครับมองเผินๆเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการไดเอทนะแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวเยอะมากด้วยนะครับนั่นก็คือในสงครามโลกครั้งนี้นะครับผู้ชายเนี่ยก็จะต้องออกไปทำงานไปสู้รบตบแปะข้างนอกใช่ไหมจนทำให้ไม่มีอารมณ์มาสนใจอะไรหญิงสาวครับและหญิงสาวเนี่ยก็เลยต้องออกไปทำงานเองเพราะว่าแรงงานของผู้ชายขาดแคลน
จนทำให้เสื้อผ้าหน้าผมอะไรของเธอตอนนั้นนะครับหญิงสาวไม่สนใจแล้วครับไม่มีเวลามาดูออกไปทำงานหน้าสดอย่างเดียว ซึ่งเมื่อสงครามได้จบลงแล้วทุกอย่างมันก็กลับมาแต่ว่าไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมทั้งทีเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากที่หญิงเหล่านี้ได้ออกไปทำงานนอกบ้านกันเยอะขึ้นเนี่ยพวกเธอก็เริ่มคิดแล้วว่าเออหญิงอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ผู้ชายก็ได้นี่เราไม่จำเป็นต้องอ้วนเพื่อไปล่อให้ผู้ชายมาเลี้ยงดูเพราะว่าเราก็ทำงานเองได้ดังนั้นนะครับความนิยมเรื่องการอยากอ้วนเนี่ยมันก็ได้ถูกลดลงไปครับผู้หญิงในสมัยนั้นก็เลยเริ่มหันมาแต่งตัวแบบสนุกสนุกมากขึ้นดริงแรงดังแล้วก็ทำอะไรที่พวกเธออยากทำนะครับโชว์ Woman Power ว่างั้นเถอะ แล้วพวกเธอเนี่ยก็ได้ทำอะไรอย่างหนึ่งที่มันเป็นเรื่องราวเหมือนกับต้องห้ามมากในยุคนั้นนะครับ ก็คือการใส่กระโปรงให้มันสั้นเหนือข้อตาตุ่มครับ ซึ่งมันดูรับไม่ได้มากสำหรับคนยุคนั้นโอ้ my god กระโปรงเหนือตาตุ่มฟ้าจะผ่าเอา ซึ่งไอการที่กระโปรงมันได้สูงขึ้นมาเหนือข้อตาตุ่มนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้หญิงหญิงหลายคนนะครับ เริ่มจะเห็นความสำคัญของความเรียวบางของข้อนี้แหละครับ คือจะทำให้เท้ามันดูเป็นเท้าช้างไม่ได้ไง การไดเอทนะครับมันก็เลยเริ่มกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง บวกกับ สาม เหตุการณ์สำคัญที่มันได้เกิดขึ้นมาในช่วงนั้นครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงโลกเราไปตลอดกาลนั่นก็คือ หนึ่ง การกำเนิดขึ้นมาของเครื่องชั่งน้ำหนักครับ ใช่ไอ้เครื่องที่มันเป็นฝันร้ายของหลายๆ คนเวลาที่ต้องขึ้นไปเหยียบนั่นแหละ ซึ่งไอ้สมัยก่อนที่มันยังไม่มีไงก็ไม่มีใครมาสนใจหรอกว่าตัวเองจะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากที่ไอ้เจ้าเครื่องบ้านี่มันได้ถูกประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะครับ ทุกคนนะครับก็จะสามารถนำเอาไอ้เครื่องนี้เนี่ยมาตั้งไว้ในบ้านแล้วก็สามารถรับรู้น้ำหนักของตัวเองได้หมดเลยครับ ที่เมื่อรับรู้แล้วก็เป็นยังไงล่ะก็เครียดไงฮะ ที่พอเครียดเสร็จเนี่ยมันก็ตามมาได้เรื่องที่สองครับ นั่นก็คือการถาโถมเข้ามาของกระแสสื่อ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาตั้งใจจะประโคมข่าวขึ้นมาเพื่อขายของอะไรบางอย่างหรือเปล่า อย่างเช่นสโลแกนที่บอกว่าหญิงใดที่อ้วนในตอนนี้เนี่ยพวกเธอไม่ได้หมายถึงอุดมสมบูรณ์แล้ว แต่จะหมายถึงเธอเป็นหมูตอน เธอขี้เกียจ กลับกันหญิงที่ดูผอมนั่นก็จะเป็นหญิงที่ดู active แล้วก็น่าสนใจมากมีผู้ชายจะมาชอบเธอเอาเป็นว่าเรื่องราวนี้มันกลับตาลปัตรก่อนเรื่องก่อนสงครามมากนะครับ ที่มาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่มันตามมาเลยก็คือหนังสือไดเอทครับเพื่อที่จะมาสอนให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยรู้ว่าการที่จะลดน้ำหนักมันต้องทำยังไงครับ คือหนังสือเรื่องพวกนี้หลังจากที่มันได้ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ มันก็ขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ อย่างเช่นไอ้เรื่องแรก ๆ ที่มันมีคำแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยเริ่มกินอาหารไม่เกินวันละ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่นะครับ เพื่อที่จะได้ให้รูปร่างที่สวยงาม และนั่นแหละครับ เมื่อปัจจัยทั้ง สาม อย่างอย่างเครื่องชั่งน้ำหนักการนับแคลอรี่ แล้วก็สื่อต่างๆมารวมกันเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับการเปิดประตูให้ทั่วโลกได้รู้จักการไดเอทลดน้ำหนัก แล้วก็นำพาทั่วโลกเข้าสู่ความ dark เป็นครั้งแรกนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือการที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาโดยการอ้างถึงเรื่องราวการไดเอทนี่เอง ที่ตอนนั้นนะครับมันก็จะมีหนังสือการลดความอ้วนออกมาวางขายกันมากมายเลย พร้อมกับบอกวิธีสารพันที่จะมีตั้งแต่วิธีธรรมดาธรรมดาอย่างเช่น การเคี้ยวข้าวช้าๆเคี้ยวให้นานๆขึ้นร่างกายจะได้ย่อยดี ไปกระทั่งถึงวิธีแปลกๆที่แบบให้กินยาถ่ายเข้าไปหลังกินข้าวเลย เพื่อที่ว่าไอ้ยาถ่ายเหล่านั้นนะครับมันจะไปดึงเอาทุกอย่างที่เรากินไปออกมาแบบทันทีทันควัน จนทำให้สิ่งของที่เรียกว่ายาถ่ายในยุคนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่ขายดิบขายดีมากฮะยังไม่พอฮะมันยังมีอีกหนึ่งในวิธีการไดเอทป่วงๆที่แอดเชื่อว่าถ้าเอามาพูดกันในทุกวันนี้แล้วก็ทุกคนคงจะเห็นว่ามันบ้าแน่นอนครับ นั่นก็คือการไดเอทด้วยบุหรี่ครับ ซึ่งไอ้วิธีการนี้มันก็คือเหมือนกับชื่อเลยละครับ ให้สูบบุหรี่อย่างเดียวไม่ต้องกินอะไร โดยไอ้บริษัทบุหรี่พวกนี้นะครับก็ถึงกับมีการทำแคมเปญออกมาเลยว่า ถ้าอยากสวยแบบนางแบบในรูปโปสเตอร์เนี่ยก็ให้สูบบุหรี่แบบนางสิ คือเลิกจากการกินของหวานแล้วก็หันมาผูผูผูนั่นเองครับ แล้วพอคนไปทำตามนะครับก็ปรากฏว่าทำได้ลดน้ำหนักด้วยก็แง่สิมันไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยนี่แต่แต่ว่าคนในยุคนั้นนะครับเขากลับเชื่อครับว่าบุหรี่นี่เนี่ยมันเป็นยาวิเศษในการลดความอ้วนได้จริงๆทำให้ไอ้บริษัทขายบุหรี่ในยุคนั้นนะครับก็นำโปรโมทกันเข้าไปอีกครับจนทำให้คนหลายๆคนในยุคนั้นเนี่ยติดบุหรี่แล้วก็เลิกไม่ได้ในเวลาต่อมาเลย ไม่พอฮะในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ยังได้มีการเริ่มอะไรของอีกหนึ่งวงการที่จะทำให้วงการไดเอทดูเป็นกระแสขึ้นมานะครับ นั่นก็คือวงการหนังฮอลลีวูดนั่นเองที่พอมันมีจอเงินจอขาวดำอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมหญิงคนต่างๆที่ได้เข้าไปดูหนังมานะครับก็อยากเกิดอยากจะมีรูปร่างเหมือนกับสาวฮอลลีวูดบ้างจนกระทั่งทำให้เขามีวิชาการไดเอทที่มีชื่อเรียกว่า Hollywood Diet ขึ้นมานะครับซึ่งเนื้อหามันก็ไม่มีอะไรมากครับให้สวาปามน้อยๆเข้าไว้หรือว่าถ้าสวาปามเพียงแค่ลมได้ก็แค่กินแค่ลมพอเพราะวันหนึ่งนะครับเขากำหนดให้แคลอรี่เข้าร่างกายได้ไม่เกินแปดร้อยแคลอรี่เท่านั้นครับบ้าไปแล้วยังไม่พอครับเขายังมีการเสริมต่อยว่าถ้าหากกินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอาบุหรี่มาสูบต่อเพื่อเป็นการจบมื้อซึ่งแบบมันเป็นวิธีการที่จะป่วงกันเข้าไปใหญ่เลยว่างั้น ซึ่งความลำบากอันนี้นะครับมันก็ไม่ได้อยู่เพียงแค่กับคุณประชาชีที่แบบได้ไปดูหนังเท่านั้นนะแต่เรานักแสดงต่างๆที่เขาต้องเข้าไปโชว์บนหน้าจอเนี่ยเขาก็ได้รับความลำบากนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้เกิดความ dark ขึ้นอย่างมากมายอย่างเช่นนักแสดงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าริอาตาเดลวัตสันนะครับซึ่งเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสาวสุดฮอตในยุคนั้นเลยที่แม้ว่าใครมาเห็นหน้าตาเธอแวบแรกนะครับก็จะรู้สึกว่าอุ้ยมันกระชากใจมากแล้วผู้หญิงหลายๆคนนะครับก็อยากจะมีหุ่นแบบเธอครับเพราะว่าเธอเนี่ยช่างดู perfect เหลือเกินแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับโลกนี้เนี่ยมันไม่มีสิ่งอะไรที่เรียกว่า perfect หรอกครับเพราะว่าเบื้องหลังความผอมเพรียวบางของแม่นางเรียต้านี่นะครับเธอก็ได้แอบไปทดลองวิธีการลดน้ำหนักสับปะรังเคนมาจำนวนมากมายเลย ที่ในสมัยนี้นะครับไอ้วิธีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักอะไรได้ครับน้ำซังยังเพิ่มความอันตรายด้วยซ้ำไปอย่างเช่นการกินหนอนพยาธิเข้าไปในตัวนะครับโดยที่เชื่อว่าพวกพยาธิพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนโปเกมอนไงเข้าไปแล้วก็โปเกมอนไปจับมันเลยแล้วก็โปเกมอนพยาธิเหล่านี้นะครับไปกินพวกไขมันแคลอรี่อะไรต่างๆที่อยู่ในตัวนะครับ นอกจากนั้นเองก็ยังมีวิธีสุดโต่งต่างๆที่แม่สาวผู้นี้เธอได้ลองอยู่มากมายนะครับพร้อมกับการใช้ชีวิตสุดโต่งของเธอแบบไม่พักไม่ผ่อนนะ มันก็เลยได้ส่งผลให้ในเวลาต่อมานะครับโรคราทั้งหลายแหล่มันก็ได้มามารุมมาตุ้มกับร่างกายเธอจนกระทั่งเธอเสียชีวิตไปด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวของดาราสาวในยุคนั้นที่ได้สวยจากการไดเอทนะครับที่เอาจริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้แหละแต่เอาเป็นว่าเราหมุนเวลามาในยุคต่อมาเลยดีกว่า นั่นก็คือช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่สองครับที่ยุคนี้เนี่ยผู้หญิงก็จะลำบากแร้นแค้นจนกระทั่งไม่มีอะไรกินกันนะครับมันก็เลยได้ทำให้ไอ้ค่านิยมเรื่องของการที่ผู้หญิงอ้วนๆซึ่งหมายถึงผู้หญิงที่รวยแล้วก็มีอยู่มีกินดีเนี่ยมันกลับมาอีกรอบครับโดยผู้หญิงในยุคนี้นะครับเขาก็จะมาหาอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูพองๆขึ้นแบบว่านี่ฉันมีตังค์มีข้าวกินอะไรนะทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่มีหรอกครับ ซึ่งไอ้เหล่าบริษัทเสื้อบริษัทแฟชั่นต่างๆนะครับเขาก็รู้ถึงจุดนี้ดีครับดังนั้นพวกเขาก็เลยฉวยโอกาสในตอนนี้โดยการออกแบบเสื้อผ้าในยุคนั้นเนี่ยให้มันมีความเหมือนกับเสื้อผ้าผู้ชายมากขึ้นครับคือจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงที่ตัดให้มันดูตัวใหญ่ๆพองๆบวมๆมีน้ำมีนวลหน่อยแฟชั่นในช่วงนั้นนะครับก็เลยจะเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่ใส่เสื้อผู้ชายนะครับซึ่งพอเสื้อผ้าแบบนี้ออกมาวางขายด้วยมันก็ขายดีขายดีครับผู้หญิงเนี่ยแห่กันซื้อกันละนาวเลยซึ่งแบบเดี๋ยวถ้าเองไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วเองมีตังค์มาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยนะผู้หญิงนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อัศจรรย์จริงๆและพอเมื่อสงครามโลกมันได้จบลงในเวลาต่อมานะครับมันก็จะเป็นการกลับมาของหนังฮอลลีวูดครับที่ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีดาราดังๆอย่างพวกมาริลีนมอนโรเดบบี้เรโนอะไรที่พูดไปเพื่อนๆก็คงไม่รู้จักหรอกเอาเป็นว่าพอมีดาราอะไรสวยๆมาแบบนี้เนี่ยมันก็กลับมาเข้าสู่ยุคที่ผู้หญิงนะครับเขาอยากจะมีหุ่นเรียวเพรียวงามแล้วแต่ทว่าก็ยังไม่ใช่แบบเพียวผอมกระหร่องอะไรทีเดียวนะครับคือถ้าเราไปสังเกตรูปภาพของดารายุคนั้นเนี่ยเธอก็จะดูแบบมีน้ำนวลอะไรนิดหน่อย แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นที่ว่าพอผู้หญิงแต่งตัวอะไรเหมือนเดิมแบบนี้เนี่ยไอ้พวกร้านขายของเขาก็ขายไม่ออกไม่รู้จะขายอะไรสิก็เลยมี trendsetter ครับมาเปลี่ยนเทรนด์ใหม่ให้เป็นแฟชั่นสไตล์ที่ผู้หญิงจะแต่งตัวเนี่ยต้องดูผอมมากขึ้นครับคนจะได้หันมาซื้อของแฟชั่นอะไรพวกนี้ไงทำให้ไอ้แฟชั่นเรื่องการผอมซูบแบบสุดขีดในยุคนี้เนี่ยมันก็ได้กลับมาอีกครั้งครับซึ่งช่วงยุค หกสิบ นี้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมทางแฟชั่นขึ้นมาเลยนั่นก็คือ mini skirt ครับที่กระโปรงเนี่ยจะอยู่ใต้เข่าใช่ไหมตอนนี้ก็ถกอยู่มาเหนือเข่าแล้วครับทำให้เป็นเรื่องที่แบบ oh my god ฟ้าผ่ารอบสองมากกระโปรงถกเหนือหัวเข่านี่จะเป็นผู้หญิงหากินอะไรเหรอเนี่ยแต่ก็เอาแต่ครับพวกผู้หญิงหัวใหม่ในยุคนั้นเนี่ยก็แบบซื้อมาใส่กันแล้วก็คิดว่ามันเป็นแฟชั่นกันทำให้บริษัทแฟชั่นนะครับขายของได้เป็นเพียบเลยและเรื่องราวของแฟชั่นนะครับมันก็จะวนๆเป็นเรื่องราวการหาตังค์แบบนี้เนี่ยแหละแต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวการไดเอทดีกว่าซึ่งไอหนึ่งสิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาในยุคนั้นและแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับกำลังทำอยู่ในตอนนี้เลยก็คือ keto diet ครับหนึ่งใน diet ที่จะบอกให้เรากินแป้งน้อยๆแล้วก็กินไขมันกับโปรตีนให้เยอะๆนั่นแหละ โดยต้นกำเนิดของ diet แบบนี้นะครับมันก็มีรากฐานมาจาก diet แบบหนึ่งที่เขาชื่อว่า Atkins Diet ครับที่ได้กำเนิดมาจากคุณหมอที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตแอตกินส์นะครับโดยประวัติคร่าวๆของคุณหมอคนนี้นะครับก็คือแกเนี่ยก็เป็นคุณหมอที่เติบโตมาจบอาชีพทำเป็นหมอแล้วก็มาเปิดร้านยาอะไรเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตมันจะไม่รุ่งครับเฮียหมอแกก็เลยรู้สึกเครียดเครียดแล้วทำไงก็กินกินแล้วก็อ้วนนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคุณหมอแบบอ้วนเยอะขนาดนี้ไม่ไหวแล้วเขาต้องหาทางลดความอ้วนครับเฮียแกก็เลยได้ไปหา research มาแล้วก็มาเจอกับการรายงานอันนึงที่บอกว่า ร่างกายของเรานะครับจะใช้พลังงานในการย่อยสลายไขมันกับโปรตีนเยอะกว่าคาร์โบไฮเดรตครับที่เฮียก็เอาไปตีความว่าอ๋อถ้างั้นก็กินพวกแป้งอะไรมันน้อยๆแล้วก็ไปกินแต่พวกไขมันกับเนื้อซะสิร่างกายจะได้ใช้พลังงานในการย่อยพวกนี้ครับนั่นแหละครับเฮียแอตกินส์นะครับก็เลยได้เริ่มการ diet ของตัวเองโดยการกินแค่เนื้อชีสแล้วก็ไขมันอะไรแล้วมันก็สามารถทำให้เขาเนี่ยลดน้ำหนักลงมาได้ในเวลาไม่นานด้วยนะครับที่เมื่อทำสำเร็จแบบนี้เนี่ยการ diet ของเฮียแกนะครับก็โด่งดังเลยและเฮียแกก็ไม่รอช้าครับเขียนหนังสือ diet ที่มีชื่อว่า Atkins Diet ขึ้นมาครับซึ่งก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยแหละผู้คนที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับก็แห่กันมาซื้อหนังสือของคุณหมอผู้นี้ครับแล้วก็แห่กันทำตามกันเป็นแถบเลยกินแต่เนื้อกินแต่ไขมันไม่กินผักไม่กินผลไม้เลยครับเพราะว่าในผลไม้เขาบอกว่ามันจะมีพวกแป้งมีน้ำตาลเลยฉันไม่จะไปแตะมันนั่นแหละครับก็เลยเป็นการ welcome เข้าสู่สุขภาพร่างกายที่ย่ำแย่เลย เพราะถึงแม้ว่าไอ้ diet แบบนี้มันจะทำให้เขาลดความอ้วนได้จริงนะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีต่อสุขภาพไงเหมือนไอ้ที่บอกว่าการสูบบุหรี่มันจะทำให้น้ำหนักลดได้มันก็ลดได้จริงแต่มันดีต่อสุขภาพไหมล่ะ ซึ่งหลักฐานในการยืนยันเรื่องนี้นะครับมันก็มาจากผู้หญิงหลายๆคนหรือว่าผู้ชายที่มีสุขภาพดีนะครับ อยู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ไปเข้าห้องฉุกเฉินเนื่องจากว่ามีเส้นเลือดอะไรอุดตันนะครับซึ่งพอหมอได้สืบประวัติคนไข้เหล่านี้ไปดูเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่นะครับเขามักจะทำการไดเอทที่มากไปทั้งเนื้อแล้วก็ไขมันแบบนี้นี่แหละเพราะไอ้การกินเพียงแค่ไขมันแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะไม่ดีมากมันจะมีพวกคอเลสเตอรอลอะไรมาอุดนอกจากนั้นก็ยังไม่มีผลไม้ที่ไปให้พวกกากใยอะไรมันไปกวาดไขมันนี่ออกมาอีกมันก็เลยทำให้คนที่ใช้วิธีการไดเอทแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบเส้นเลือดอุดตายนะเขาก็จะแบบว่ามีท้องผูกมีอาการปากเหม็นหรือว่าอาการแปลกๆอย่างอื่นตามมาซะส่วนใหญ่เลยซึ่งปัจจุบันนะครับเขาก็ได้มีการดัดแปลงไอ้ Atkins Diet เนี่ยมันเป็น diet แบบคีโตให้กินอาหารอะไรให้มันสมดุลมากขึ้นแต่ทว่าเรื่องความ dark ของการ diet เนี่ยมันก็ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะเมื่อเข้ามาถึงช่วงยุค เก้าสิบ เนี่ยมันก็มีเทรนด์ป่วยๆอันใหม่หนึ่งเข้ามาคือเชื่อได้ว่าเป็นเทรนด์ diet ที่อันตรายที่สุดที่แอดเคยอ่านมาเลยมั้งนั่นก็คือ heroin chic ครับหรือว่าความสวยสไตล์เฮโรอีนเรื่องของเรื่องก็คือในตอนนั้นนะครับมันจะมีหนึ่งในนางแบบคนหนึ่งที่แบบผอมมากคือผอมจนเห็นกระดูกเลยนะครับใต้ตาดำช้ำเหมือนกับว่าเธอไปติดยาอะไรมาซึ่งนั่นแหละครับเธอก็ติดยามาจริงๆไปติดยาเฮโรอีนครับซึ่งแทนที่แบบผู้คนจะไปมองเห็นว่าโอ้ยนี่เธอน่าสงสารจังเธอน่าจะเลิกยาอะไรได้แล้วนะครับเปล่าฮะคนแฟชั่นนี่ก็ไม่รู้จะอินดี้ขนาดไหนไปมองว่าไอ้การที่เธอผอมแล้วก็ใต้ตาคล้ำอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นหุ่นที่แบบแหมเหมาะกับแฟชั่นจะมาถ่ายแบบเหลือเกินก็หยิบเธอมาถ่ายโชว์ครับหรืออีกนัยนึงก็คือหยิบเธอมาเป็นประโยชน์ในเครื่องมือการหาตังค์เนี่ยแหละที่เมื่อรูปภาพของนางแบบสาวติดยานี้ได้ลงไปยังแมกกาซีนต่างๆนะครับก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดอาการชอบที่จะมีตัวผอมๆแบบนี้ขึ้นมาโอ้ยโลกเรานี่มันป่วงจังเลยหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยการพยายามออกแบบเสื้อผ้าอะไรก็ตามให้มันเป็นไซส์ศูนย์หรือว่าไซส์ที่คนใส่ไม่ได้นะครับออกมาขายกันมากมายครับ จนทำให้หลายๆหญิงสาวในยุคนั้นนะครับพยายามจะลดน้ำหนักให้ตัวเองผอมได้เหมือนกับคนติดยาหรือบางคนนี่เนี่ยก็หันไปใช้ยาจริงๆเลยและการไดเอทแบบสูบบุหรี่เนี่ยมันก็วกกลับมาอีกครั้งในยุคนี้นะครับ ที่เขาจะมีความเชื่อแบบทั้งสูบยาทั้งพีมีความสุขดีหนำซ้ำยังลดความอ้วนได้อีกโอ้ยไดเอทแบบที่มันคุ้มมาคุ้มซึ่งแอดบอกเลยนะครับว่าบ้ามากอย่าไปหาลองมาเลยนะ จนกระทั่งมาถึงยุคของพวกเราปัจจุบันเนี่ยแหละครับยุคโซเชียลที่เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับด้วยความที่ข้อมูลข่าวสารอะไรเนี่ยมันก็แพร่ไปได้เยอะใช่ไหมครับทำให้ผู้คนต่างๆเนี่ยมีความรู้อะไรกันมากมายอย่างเช่นเกิดความตระหนักขึ้นมาครับว่าเราเนี่ยควรจะให้คุณค่ากับร่างกายของชายหญิงไม่ใช่เฉพาะคนที่แบบว่าสวยดูเป๊ะเท่านั้นแต่คนที่อ้วนคนที่ผอมเกินไปบางครั้งเขาก็มีความสำคัญเขาก็มีความสวยในแบบของเขาเหมือนกันก็เลยเกิดกระแสการเชิดชูคนที่มีหุ่นอ้วนๆขึ้นมาครับแต่แล้วก็ไม่วายอีกแหละมันก็เป็นโอกาสในการเกาะกระแสที่จะหาผลประโยชน์จากวงการหลายๆวงการอีกอย่างเช่นวงการเสื้อผ้านะครับที่ก็เกาะกระแสความอ้วนในการออกแบบเสื้อผ้าสำหรับคนอ้วนขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามามะแบรนด์ของข้าได้ได้ผลิตเสื้อผ้าออกแบบมาเพื่อคนอ้วนโดยเฉพาะทำให้เห็นได้ว่าโลกเรานะครับไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนโลกของเรามันก็ถูกหมุนไปด้วยเงินทั้งนั้นเลยแต่ยังไงก็จำเป็นจะต้องอยู่กับมันนะเนอะดังนั้นนะครับก็จงรักตัวเองแล้วก็พอใจกับสิ่งที่ตนเองมีเถอะซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มันเบิกเนตรขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมแชร์ไปพ่อแม่อาพี่อาน้องอาแปะอาอึมฟังกันด้วยนะครับหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ dark ๆเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้ววันหนึ่งเรื่องของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้มาเฉิดฉายในช่องเราก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย